ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยที่หลวงปู่ยังเป็นสามเณร และพักอยู่วัดสุทัศนาราม จังหวัดอุบลราชธานี สามเณรได้เป็นเศรษฐีของรัฐบาล นั่นคือสามเณรเทศ กล่าวคือ สมัยนั้นรัฐบาลคิดจะสร้างให้มีเศรษฐีขึ้นในเมืองไทยปีละหนึ่งคน ก็ได้ออกลอตเตอรี่ปีละหนึ่งครั้ง ตั้งรางวัลที่หนึ่งให้700,000 บาท พอแก่ฐานะของเศรษฐีเมืองไทยพอดี เพื่อจะได้ไม่อับอายขายหน้าแก่นานาประเทศเขาบ้าง บังเอิญคืนวันหนึ่ง สามเณรเทศแกนอนไม่หลับ เพราะแกไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเข้า แล้วแกก็ลงมือจัดแจง หาที่สร้างอาคารหลังใหญ่โตมโหฬาร เป็นบ้านตึก3ชั้น ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์อย่างดี ทันสมัย ณ ท่ามกลางย่านการค้า ให้ลูกน้องขนสรรพสินค้ามาใส่เต็มไปหมด ตัวแกมีความสุขกายสบายจิต ไม่คิดอะไรอีกแล้ว นอนเก้าอี้ยาวทำตาปริบๆ มองดูบรรดาสาวๆ สวยๆ ที่พากันเร่มาหาซื้อสินค้าต่างๆ ตามใจชอบ คนไหนชำเลืองตามาดูแกแล้วยิ้มยิ้ม แกก็จะยิ้มตอบอย่างมีความสุข ในชีวิตของแกตั้งแต่เกิดมาได้ 18-19 ปี ไม่มีความสุขครั้งไหน จะยิ่งใหญ่ไปกว่าความสุขครั้งนี้เลย พูดถึงตำแหน่งเศรษฐี ท่านผู้ฟังที่เคารพ ในสมัยพุทธกาลในอินเดียนั้น เศรษฐีมหาเศรษฐี และเศรษฐีมหาศาลนั้น เป็นตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งจากพระราชา ไม่ใช่ว่าใครมีเงินมีทองมาก ก็สามารถเป็นได้ตามชอบใจ เมืองใด แคว้นใด มีเศรษฐีจำนวนมาก ก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่เมือง และได้รับความนับถือจากบ้านอื่นเมืองอื่นด้วย คือมีเกียรติ แล้วก็ตำแหน่งเศรษฐีนี้ต้องมีคุณธรรมด้วย นี่ว่าด้วยหลักนิตินัย แต่โดยพฤตินัยก็มีตรงกันข้ามเยอะ เช่นเศรษฐีขี้เหนียว เศรษฐีใจอำมหิต แต่ก็เป็นผู้มีอิทธิพลในสังคมอย่างแน่นอน ผมทราบมาว่า ความหมายของเศรษฐีแต่เดิม หมายถึงผู้ให้ ผู้ทำประโยชน์ให้แก่สังคม เช่น อนาถบิณฑิกะเศรษฐี แก่ตั้งโรงทาน ให้ทานแก่คนยากจนทั้งสี่มุมเมืองเลยทีเดียว มาถึงยุคสมัยต่อมา ความหมายของคำว่าเศรษฐีได้เปลี่ยนไป ซึ่งหมายถึงผู้มีทรัพย์สมบัติมากมาย ดังเช่นทุกวันนี้ ได้ตำแหน่งเศรษฐีในพริบตา กล่าวถึงท่านสามเณรเทศ เศรษฐีของรัฐบาลในขณะนั้น ไม่มีความสุขครั้งไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่าความสุขครั้งนี้เลย แกได้ตำแหน่งเศรษฐีตามความประสงค์ของรัฐบาล แล้วในพริบตาเดียว ทั้งๆที่อะไรๆของแกก็ยังไม่มีเสียด้วย แต่อนิจจาเอ๋ย ความเป็นเศรษฐีของแกมาพลันเสื่อมสูญไปจากจิตใจของแกอย่างน่าเสียดาย เพราะแกมาสำนึกรู้สึกตนเองเอาตอนดึก อันเป็นเวลาพักผ่อนหลับนอนเสียแล้ว เอ๊ะ นี่อะไรกัน ลอตเตอรี่ก็ยังไม่ทันจะออก แล้วก็ยังไม่ทันจะซื้อเสียอีกด้วย ทำไมจึงมาเป็นเศรษฐีกันแล้วเสียนี่ เรานี่ชักจะบ้าเสียแล้วกระมัง คืนวันนั้นแกเกิดความละอายใจตนเองอย่างพูดไม่ถูกเสียเลย นี่หากท่านผู้รู้มารู้เรื่องราวของเราเขาจะว่าอย่างไรกันนี่ แล้วแกก็นอนหลับพักผ่อนไปจนสว่าง พอตื่นเช้ามาแกยังมีความรู้สึกละอายใจแก่ตัวเองอยู่เลย โดยที่เรื่องนั้นแกไม่ได้เล่าให้ใครฟัง โอสาธุ ด้วยเมตตาหลวงปู่ จึงเขียนเล่าให้พวกเราได้รับรู้ ถ้าไม่เรียกว่าเป็นบุญตัว แล้วจะเรียกว่าอะไรอีกเล่า ใช่ไหมครับ ความมี ความจน ความสุข ตอนนี้คือธรรมะที่หลวงปู่เมตตาประทานให้แก่พวกเรา เศรษฐีอย่างนี้ ใครๆก็สามารถจะเป็นได้ ไม่ใช่แต่สามเณรเทศคนเดียว แต่ที่ข้าพเจ้าเรียกแกว่าเศรษฐีนั้น เพียงแต่แกมโนภาพสมบัติอันเหลือหลายอย่างเดียว แต่รู้จักพอ ยังดีกว่าผู้ที่มีมโนภาพสมบัติและวัตถุสมบัติ แต่ไม่มีความพอแล้วเป็นทุกข์เป็นร้อน มันจะมีประโยชน์อันใดแก่เขาผู้นั้นเล่า ความมีหรือจนอยู่ที่ความสุขนั้นต่างหาก หากใช่เพราะมีของมากเหลือหลายไม่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความพอใจของตนที่มีอยู่แล้วนั้นแล เป็นทรัพย์อันมีค่ามาก เราเลื่อมใสในธรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว จึงได้มาบวช แล้วปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ เห็นจริงตามที่พระพุทธองค์ทรงชี้ลงไปที่ถุงทรัพย์ให้พระอานนท์ดูว่า นั่นอานนท์ของมีพิษ มิใช่จะเป็นพิษแต่แก่สมณะผู้เข้าไปเกี่ยวข้องเท่านั้นก็หาไม่ ถึงแม้คฤหัสถ์ก็ทำให้เกิดพิษได้เหมือนกัน ถ้านำมาใช้ไม่ถูกต้องตามหน้าที่ของมัน แต่ก็เป็นการจำเป็นที่ต้องมี เพราะภาวะความเป็นอยู่ผิดแผกแตกต่างจากสมณะ ยิ่งกว่านั้น หากผู้มีทรัพย์แล้ว แต่ใช้ทรัพย์นั้นไม่เป็น ก็ไม่ผิดอะไรกับบุคคลผู้ถือดุ้นฟืนที่มีไฟติดข้างหนึ่ง ไฟจะต้องลามมาไหม้มือจนได้ จากข้อความที่หลวงปู่เขียนว่า นั่นอานนท์ของมีพิษนั้น เรื่องย่อมีอยู่ว่า พระอานนท์ได้ติดตามพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตเห็นถุงเงินตกอยู่ พระพุทธองค์ได้ชี้บอกพระอานนท์ว่า นั่นคืออสรพิษ ซึ่งพระอานนท์คงยังไม่เข้าใจความหมาย เหตุการณ์ต่อมา ชาวนาได้มาเห็นถุงเงินนั้นเข้า ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ จึงเก็บเอาไปเป็นของตน ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบ จึงตามจับชาวนาคนนั้น ด้วยข้อหาเป็นโจรลักทรัพย์นำไปดำเนินคดี ซึ่งมีโทษถึงประหารชีวิต โชคยังดีอยู่ที่ชาวนาระลึกได้ว่า เมื่อตอนที่พบถุงสมบัตินั้น ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งก็พบเห็น ซึ่งจะพอเป็นพยานยืนยันให้ได้ว่า เขาพบถุงเงินนั้นตกอยู่ ไม่ได้ไปทำการลักขโมย โดยสรุป พระอานนท์ท่านรับรองว่าที่ชาวนาพูดนั้นเป็นความจริงทำให้เขารอดพ้นจากการถูกลงโทษทัณฑ์ จากเหตุการณ์นี้เอง พระอานนท์จึงเข้าใจความหมายของอสรพิษ ตามที่พระพุทธองค์ตรัสในครั้งนั้น อุปสมบทณวัดสุทัศนาราม หลวงปู่เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดสุทัศนาราม ในเมืองอุบล เมื่อท่านอายุได้ 22 ปี หลังจากบวชเณรมาแล้ว 5 พรรษา เราบรรพชาได้ 5 พรรษา จึงได้อุปสมบทเป็นพระ นับว่าได้เปรียบเขามากในด้านอยู่วัดนาน แก่วัด รู้จักเรื่องของวัดได้ดี พระที่บวชรุ่นเดียวกันแล้ว เราได้เปรียบด้านสวดมนต์และได้พระปาติโมกข์เป็นต้น อุปสมบทณวัดสุทัศนาราม เมื่ออายุของเราย่างเข้า 22 ปี เราได้อุปสมบทที่พัทธสีมาณวัดสุทัศน์นั่นเอง โดยพระมหารัตน์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาปิ่นปัญญาพโลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 ตรงกับวันพุธขึ้น2ค่ำเดือน 7 เวลา 11:48 น.หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี